นี่อากาศในพื้นที่อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ค่อนข้างสิดีพี่น้องก็เลยมาถ่ายทำคลิปรอบๆบริเวณบ้านให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับอันนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับ อันนี้คือบ้านของลุงนนท์ นะครับหากพี่น้อง เอฟ ซี ผ่านมาในพื้นที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ มาแวะมายามกันนะครับยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน นะครับส่วนรถคันนี้นะครับก็เป็นรถของลุงนนท์นี่แหละแต่ว่ามีปัญหาเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขับไปธุระในพื้นที่จังหวัดลำปาง ขากลับแลนมาดีๆพี่น้องมาฮอดจังหวัดตาก เกียร์มีปัญหารถคันนี้ใส่เกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์อัตโนมัตินะครับมันเข้าเกียร์ซีบ่ได้พี่น้องมันมีแต่เสียงรถบ่แลนนะครับก็โทรถามพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นช่างเพิ่นบอกว่าให้ประคองแลนมานะครับก็แลนเกียร์สาม แลนมาเรื่อยๆพี่น้อง เสียงเปลี่ยนเสียงตายมาสองคนกับแม่บ้าน จนมาฮอด บ้านประมาณตีหนึ่งพี่น้องออกจากจังหวัดลำปางเนี่ยบ่ายสามโมงนะครับถือว่าสุดๆของชีวิตนะครับเพราะว่ามันเป็นกลางคืนพี่น้อง มันบ่มีอ่าร้านซ่อมเปิด ก็เลยต้องประคองแลนมาแลนเกียร์สามแลนอ่าสามสิบสี่สิบ ความเร็วนะครับแลนมาเรื่อยๆขับมาฮอดบ้าน ตอนนี้ก็จอดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวพี่น้อง <laughs> บ่ทันมีเงินได้เฮ็ดจังไดใดนะครับส่วน บ้านหลังที่เห็นนะครับก็ เป็นบ้านของ แม่เฒ่านะครับ คือมาอยู่มาอาศัยนำเพิ่นเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนเพิ่น นะครับเวลาเฮาขาดแคลนหรือว่าขัดสน นะครับก็ได้ แม่ข้าเจ้าก็ดูแลเป็นอย่างดี นะครับนี่คือ บรรยากาศบ้านของ แม่เฒ่าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่า แม่ยายว่าท่านนะครับแม่เฒ่าผมเป็นคนดีดีพี่น้องนะครับเราดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับก็ดูแลลูกหลานสุผู้สุคนเป็นอย่างดีคือกัน นะครับนี่คือรอบๆบริเวณ บ้านนะครับ ข้างในสวนนี่นะครับก็เป็น พื้นที่ของน้องนุ่งเขานะครับเขาก็มาปลูกพวกผักสวนครัวนะครับพวกตะไคร้ข่าใบบักกูดนะครับ มีทึ่งชะอมมีทึ่งชมพู่มีทึ่ง บักเขียบนะครับน้องนุ่งเขาเดินทางมาจาก พื้นที่ภาคใต้นะครับก็มาเป็นน้องเขย มาอยู่น้ำกันหักกันแพ่งกันพี่น้อง นะครับ ส่วน หลังคาที่เห็น ก็คือบ้านลุงนนท์หลังเมื่อกี้นี่แหละครับ นะครับ ลุงนนท์อยู่ในซอยนะครับอันนี้ เป็นซอยทางเข้ามาบ้านของลุงนนท์ นะครับเข้ามานิดเดียวนะครับ ส่วน อีกทางหนึ่งเข้ามาแล้วมันออกได้เลยพี่น้องนะครับพี่น้องก็บ่ต้องกังวล แลนวือวือวือเข้ามานะครับก็จะมาเจอบ้านลุงนนท์แล้วก็มาเจอบ้านแม่แลนตรงไป ตึกที่เหลียวเห็นอยู่พูนพี่น้องทั้งซ้าย นั่นก็ เป็นร้านค้า นะครับของ ครอบครัวของเครือญาติ นะครับเขาเจ้าก็ขายพวก ของชำไม่ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์พวกเครื่องดื่ม ของชำต่างๆนะครับเป็นเอเย่น ขายน้ำแข็งนะครับจะว่าไปแล้วสภาพความเป็นอยู่ ครอบครัวก็ พออยู่ได้เด้พี่น้องนะครับเพราะว่าเขาเจ้าดูแลเขาเป็นอย่างดี พ่อแม่ญาติญาติพี่ป้าน้าอาอยู่นี่เขาเจ้าก็บ่ได้รังเกียจเขาเด้ ถึงเขาที่ เป็นคนมาจากพื้นที่อื่นนะครับ เขาเจ้าก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีเป็นคือลูกคือหลานของเขานะครับพี่น้องบางคนอาจจะคิดว่า มาอยู่อยู่แบบใดเขาสิยินดีต้อนรับเฮาบ่เพราะว่าเฮามาจากพื้นที่ภาคอีสานแม่นบ่ แต่ในความจริงเอ่อมันบ่แม่นพี่น้องเพราะว่า อ่าครอบครัว ของแม่บ้านนี่นะครับเขาเจ้าเป็นคนที่ฮักลูกฮักหลานนะครับปลูกฝังแนวความคิดดีๆให้นะครับลูกหลานเด็กน้อยนะครับมีความรู้เรียนจบ ปริญญาตรีทุกคนพี่น้อง เอ่อบางคนก็ไปรับราชการอยู่ ธนาคาร ธกสก็มี อยู่การไฟฟ้าก็มี นะครับอีกผู้หนึ่งก็ สอนเด็กน้อย นะครับอยู่มหาวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี นะครับนี่คือบรรยากาศตอนแลงๆในพื้นที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับนี่กะเป็นบ้านของอาอี้นะครับอาอี้กะคืออย่างคือน้องแม่พี่น้องนะครับเขาเจ้ากะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ่คือ พื้นที่อื่นๆนะครับ พื้นที่อื่นๆเนี่ยเขาเจ้าก็จะอยู่น้ำทงน้ำทา อยู่น้ำนาส่วนตัวอยู่น้ำเลาะคลองน้ำส่วนตัว พื้นที่จังหวัดสุพรรณนะครับแต่ว่าพื้นที่แถบนี้นะครับก็อยู่ในตัวเมืองอยู่พี่น้องห่างจากอำเภอบางปะมาประมาณจัก ยี่สิบห้ากิโล อยู่ห้อยต่อระหว่าง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับอำเภอบางปะมา จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับตึกสูงนะครับก็เป็นตึกของ พี่น้องที่เขาเจ้าอยู่แถวนี้นะครับเป็นพื้นเพเก่าๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นะครับ บริเวณนี้นะครับ ทุกวันศุกร์นี่พี่น้อง เขาจะมีตลาดเดี๋ยวมึงนี่เป็นตลาดนัด มีพี่น้องประชาชนนะครับ ออกจากทงจากทาออกจากหน้ามากับข้าเจ้ากะมาซื้อของ อยู่แถวนี้นะครับ นี่คือ ตลาดเก่าบ้านสุด นะครับข้างในนะครับก็จะเป็นพวกอาคารโรงเรือนตั้งแต่สมัยเก่าๆสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนะครับ บรรยากาศดีว่าพี่น้องนะครับมื้อนี้แดดบ่ฮ้อนนะครับ อากาศดีก็เลยออกมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับกะย่านเอ่อ พี่น้องว่าโอ้ย มาอยู่ สุพรรณบุรีย่านลุงนนท์ลำบากย่านอ่าลุงนนท์มีความอัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ พี่น้องหลายคนเขาก็ห่วงนะครับเพราะว่าเขาบ่แม่นคนภาคกลางเขาบ่แม่นคนพื้นเพแถวนี้ บ่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมบ่ว่าสิ เป็นภาษานะครับเว้าบ่คือกัน บ้านเฮานี่เว้าภาษาอีสานอ้อยต้อย เออเจ้าข่อย พ่อแม่ อ่า ตายายนะครับอยู่นี่เขาเจ้ากะ มีวัฒนธรรมที่ ค่อนข้างสิ ดีเยี่ยมนะครับนี่ก็ เป็นพื้นที่ของตลาด ที่ลุงนนท์อยู่นะครับ การกินสภาพความเป็นอยู่ บ่ค่อย มีปัญหาครับพี่น้อง นะครับ เวลาสิเข้าในเมืองคันผู้ใดบ่มีรถ สิมีรถตู้จอดหม่องนี้เลยพี่น้อง นะครับจอดนี่แหละข้างเสาไฟฟ้ามีถังขยะนี่เขามาจอดหม่องนี้ลุงนนท์ไป จังหวัด นะครับเขามาขึ้นรถหม่องนี้เสร็จเรียบร้อยเขาก็มาจอดนี่เขาก็ย่างเข้าบ้าน นะครับนี่คือคือพื้นที่ ในตัวตลาดที่ลุงนนท์อยู่ นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ แต่ว่าเมื่อคืนฮ้อนฮ้อนพี่น้องมันมีรถบรรทุกอันเฟื่องบ้านเฮา มันบรรทุกสูงโพด มันมาเกี่ยวสายไฟเสาไฟล่มทั้งหมดเมื่อคืนนี่สิบหกต้นพี่น้อง ส่วนที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาจะมาแก้ไขได้นี่เวลากัประมาณจัก ตีสองถึงตีสามพี่น้อง นะครับนั่นเห็นบ่ข้างหน้าเป็นบ้านกำนัน นะครับ คืออยู่ในตลาดที่พี่น้องเบิ่งเอา นี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณบรรยากาศคึกคักคึกคักอยู่เด้ นะครับ